Samsung Galaxy A ห้าสิบสาม ผ่านการรับรองจาก สาม ซี คาดว่ามาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ แท็บเล็ต OPPO Pad โผล่บน Geekbench ยืนยันสเปคมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ และให้แรมมามากถึง หก กิกเลยทีเดียว สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะให้พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะ หลายเดือนที่ผ่านมานะครับ มีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A ห้าสิบสาม ได้ปรากฏขึ้นบนฐานข้อมูลบนแพลตฟอร์มนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็น บี ไอ เอส หรือว่า Geekbench นั้น ล่าสุดสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยก็ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงาน สาม ซี ทำให้เราได้ทราบข้อมูลบางส่วน ในเรื่องของการชาร์จเพิ่มเติมออกมาครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสาม ห้าจี ในรหัสโมเดล เอส เอ็ม เอ ห้าสามหกศูนย์ ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงาน สาม ซี ในประเทศจีน พร้อมกับการเปิดเผยถึงสเปคการชาร์จกับแบตเตอรี่บางส่วน โดยจะมาพร้อมกับอะแดปเตอร์การชาร์จในกล่อง และรองรับการชาร์จที่กำลังไฟอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ อย่างไรก็ดีตัวเลขดังกล่าวตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ พูดถึงกำลังไฟที่รองรับได้มากเท่าไหร่นะครับ เป็นไปได้ว่าอาจจะรองรับถึง ยี่สิบห้า วัตต์เหมือนกับ Galaxy A ห้าสิบสอง รุ่นก่อนหน้า สำหรับสเปคอื่นๆนั้นจากข้อมูลที่ปรากฏมาก่อนหน้านี้ระบุว่า Galaxy A ห้าสิบสาม จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ และให้แรมมา แปด กิก แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ หน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และระบบ Android สิบสอง ขนาดเดียวกัน คาดว่าจะมีเวอร์ชั่นที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon มาวางขายในประเทศทวีปยุโรปด้วย จากที่คาดการณ์มานะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมีการผ่านการรับรองหลายหน่วยงานแล้วเป็นไปได้ว่า Galaxy A ห้าสิบสาม จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ เพราะนั้นเนี่ยต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ OPPO Pad ชื่ออย่างไม่เป็นทางการ แท็บเล็ตรุ่นแรกของค่าย Oppo ก็ยังเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่มีข่าวหลุดข่าวลือออกมาอย่างสักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันข้อมูลว่าเอ๊ะจะมายังไงสเปคยังไงกันแน่เปิดตัวเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ ยังไม่มีเลยนะก็มีในเรื่องของการทดสอบแหละ เอาไปทดสอบบนเว็บไซต์ Geekbench นะครับ เรียบร้อยด้วยในส่วนนี้ โดยระบุว่า OPPO Pad จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ แน่ๆ เมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้มีข้อมูลเกี่ยวกับสเปคชุดใหญ่ของ OPPO Pad หลุดออกมารอบหนึ่งแล้วนะครับ ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี สิบเอ็ด นิ้วความละเอียด สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ RAM หก กิก ในส่วนของกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ แปดพันแปดสิบ มิลลิแอมป์ รองรับระบบ Android สิบสอง และรองรับการใช้ปากกาสไตลัสด้วย ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนะครับ ก็ยังเป็นเพียงแค่ข่าวหลุดเท่านั้นนะ และสำหรับข้อมูลล่าสุดที่มาพร้อมกับแอปทดสอบประสิทธิภาพ Geekbench ก็ออกมาในทางเดียวกันนะครับ กับข่าวหลุดดังกล่าวด้วย โดย OPPO Pad จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ให้ RAM มา หก กิก ซึ่งจากการทดสอบพบว่ามันจะมีคะแนน Single Core อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบสอง คะแนน Multi Core หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบเก้า คะแนน แต่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็ไม่ตรงกับข่าวหลุดข่าวแรกก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะครับ ที่บอกว่า Apple ขออภัยครับ OPPO Pad ตัวเนี้ยใช้ทดสอบบน Geekbench บน Android สิบเอ็ด อยู่เลย อันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะว่ารุ่นขายจริงเป็น Android สิบสอง หรือยังนะครับ มีแต่ข่าวหลุดข่าวลือทั้งนั้นแหละ แต่สเปคก็น่าสนใจนะจากที่ข่าวออกมานะครับ มีการคาดการณ์ว่า OPPO Pad อาจจะเปิดตัวในช่วงครึ่งแรกของปีนี้อ่ะ สำหรับราคาเปิดตัวอาจจะอยู่ประมาณ สองพัน หยวน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท โดยคร่าวๆนะครับ ก็มารอดูกัน แต่ถ้าแพงกว่านี้ก็อาจจะแบบว่า iPad ไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ไว้เปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และแล้วเราก็เข้าสู่ช่วงขายของครับ แล้วเข้าสู่ช่วงโปรโมทร้านค้าใน Shopee นะครับ ร้านเราชื่อบริษัทพรประสิทธิ์รีเทล ซึ่งเราจะทิ้งลิงก์การซื้อสินค้าไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถไปดูกันได้เลย สินค้าภายในร้านของเรามีตั้งแต่ขนมนะครับผ้าอ้อม แล้วก็ ของตกแต่งต่างๆนะครับ อันดับแรกก็คือขนมก่อน signature ของเราก็คือตัวขนมอะเป็นขนมนำเข้านะครับ ตัวนี้ขายดีนะครับ ขายยอดขายถึง สองพันสี่ร้อยสิบ ชิ้นเลยทีเดียว ไปจนถึงผ้าอ้อมนะครับ ก็จะมีหลายไซส์เลย S M L นะครับ สนใจก็สามารถซื้อได้ มีขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับ มีหลายรสชาติไปจนถึงขนมโบราณอย่างข้าวโพดนมแท่งนะครับ เป็นข้าวโพดอบกรอบ รวมถึงกล่องสุ่ม เรามีกล่องสุ่มขนมด้วยนะครับ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นแบบโอมากาเสะนะ เราจะจัดสุ่มขนมไปให้นะครับ ของกินไปให้ อีกตัวหนึ่งที่ขายดีก็คือขนมเปี๊ยะไก่ครับ ตัวนี้เนี่ยไส้ไก่แน่นมากๆเลยนะ ยอดขายก็มาแรงเหมือนกันนะครับ อีกอันนึงคือกล่องสุ่มสินค้า ไอ ที ครับ จะมีตั้งแต่หูฟังนะครับ สายชาร์จ รวมถึงลำโพงต่างๆนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และอีกอันนึงนะครับที่ขายดีมากในร้านเราเหมือนกันก็คือแหนมดอนเมืองครับ ตัวนี้เป็นแหนมไม่ต้องแช่ตู้เย็นเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ นำไปยำนำไปทอดทำไข่เจียวต่างๆ ก็สามารถทำได้ด้วยยอดขายที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ชิ้นเลยนะครับ สนใจก็สามารถที่จะสั่งจองได้หรือสั่งซื้อได้นะครับ ตัวนี้มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะใน Shopee นะครับ สาหร่ายนะครับ ตัวนี้ก็มีจำหน่ายเหมือนกัน มีรสเผ็ดรสหวานนะครับ รวมถึงของอื่นๆอีกมากมายนะครับ สนใจก็สามารถไปอุดหนุนได้ที่ร้านของเรา เราจะทิ้งลิงก์ร้านของเราไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ทิ้งลิงก์ของเราไว้ใต้คลิปนี้ กดคลิกที่ลิงก์นะครับ ก็เข้ามาที่ร้านของเราได้เลย แล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้นะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย